ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงพี่กับบูช์ชท์ร์นบุญนำพาให้มาเจอกับคลิปนี้นะคะนี่ฮาเจเจแต่ว่าวันนี้นะคะไม่ได้มีแค่น้องทามนะคะมีพี่จีจีกับพี่เรมี่ด้วยวันเดย์อล์กกับการไปทำงานของเตียบนักพากทำอะไรบ้างไปดูกันคะ่ะ Energy พร้อมสะไวดีวิวมากอ่ะแดด เช้านี้ตื่นมาใช้ชีวิตเริ่มต้นวันใหม่ด้วยเอเนอรจีเหมือนดื่มมาเมาก้าแก้วพลังงานดีดมากเลยค่ะนี่ก็คือหน้าจอและก็บทที่ใช้เวลาพากนะคะ <S <S นี่ส่วนของงานพากในเช้าว,วันนี้นะคะก็มีโปรดิวเซอร์มายืนดูอยู่ในห้องคุณสาวเอนจิเนียร์ด้วยค่ะข,ขอต้อนรับเข้าสู่รายกขอต้นรับเข้าสู่รายการ รายการที่จะมามอบความสุขเพิ่มความสนุกแบบอจิอจิอจิให้กับทุกทุกคนเลยและก็สงความรู้สนุกสนุกให้กับทุกทุกคนเลยนะคะกับจี้สายเที่ยวไม่เลี้ยวไปไหนเที่ยวล้วนเลยล่ะครับกับเพรมี่สายชิมบึนๆและน้องทามสายชอ็อทค้เอ๊ะว่าแต่วันนี้น้องทามต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างเหรอคะกระดาษสีนะคะ อต้องตัดด้วยเอค่ะว้าวปากกาเมจิฉับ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 เอาละค่ะขั้นตอนการทำนะคะเราจะเอากระดาษสีที่เราตัดไว้เรียบร้อยแล้วนี่ไงคะอยู่ในมือของน้องทามแล้วละค่ะเอาให้จีจีกับเลมี่ไปด้วยเลยเออเราจะเรียกพี่จีจีกับพี่เลมี่ไหมคะหรือว่าเอาจีจีเลมี่เฉยๆได้ใช่ไหมคะต้องอยู่บางอเกล่าวนะอือ ไปเลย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 อยูอ่ๆก็โหโหมาหาศย,รรย์ให้เราได้แล้วครับค่อยๆทํานะคะใช่ค่ะแตงแต้แตแ,ตแ,ตแล้วเราก็จะได้เจ้าจที่มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ค่ะว้าวคองทำพรอมไหมคะโอเคครับหนึ่งสอง ชีวิตจรงยิ่งกว่าละครค่ะใจฟูสุดๆไปเลยมีชื่อนามสกุลอยู่ในทีวีด้วยแถมยังได้ร่วมภาคก,กับหน้าต,อตอ่อยอีกนงคะจะขายตัวอะไรไม่ขายรื่องานคีช้าแล้วค่ะรี้าค่ะพี่หมีดูดูมาพอปะกับหน้าตอ่อยนะคะเที่ยงกว่าแล้วได้เวลา เติมพลังกว๋วยเตี๋ยวกันค่ะเพื่อนๆคะ่ะอันต้าคอนชนะนทานกว๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะคะเพื่อนๆเป็นเหมือนกันไหมคะเวลาคิดไม่ออกว่าจะทานอะไรก็ทานกว๋วยเตี๋ยวเนี่แหละชอบทานเส้นค่ะนี่เพิ่งใช้ชีวิตไปครึ่งวันเองนะคะยังไม่ถึงรอบเย็นเลยอะ่ะนี่งานถึงเย็นเลยนะคะวันนี้ถ้าจัดร้อนๆแบบนี้ก็ต้องมาเติมไอศกรีมแล้วก็เครื่องดื่มสดชื่นสดชื่นค่ะ ในระหว่างที่นั่งพักผ่อนนะคะก็คุยงานไปด้วยค่ะแล้วก็ดิวงานอื่นไปด้วยนะคะอิ่มแล้วก็มาเดินช้อปปิ้งเพื่อย่อยอาหารค่ะแป๊บๆเดินเร็วๆมือเย็นอีกแล้วค่ะบอกว่าน้ำจิ้มที่นี่เด็ดมากเลยชอบมากน้ำจิ้มซีฟู้ดผิกน้ำปลาทานกับข้าวผัดหูแล้วก็ต่อด้วยน้ำส้มคั้นะคะใส่จิ้มซีฟู้ด ขอบคุณช้อนซ่อมจานอาหารทําให้เตีย๊ยบมีพลังในการพากเสียงและก็ใช้ชีวิตในวันนี้นะคะเดี๋ยวพามีนทยานฟา้าสารแห่งความสุขกินอาหารจานโปรดเรียบร้อยค่ะถึงที่ทํางานรอบเย็นแล้วค่ว<ล>ะจ้อารความได้นะคะคจะชอบคุยกับต้นไม้ใบหญ้ามดหรือว่าจิงโซอยุงอะไรแบบนี้นะคะตาเนี้ยชอบคุยกับตัวเองค่ะก็ขนาดนี้ไงก็ขนาดนี้ไง แลมวไปบ้าทเราทำงานที่เรารักกันต่อนะคะม,มาห้องอัดแบบนี้ทีไรใจฟูทุกทีเลยค่ะชอบมากๆเลยเป็นงานที่ท้าทายมากๆจะมีทีมงานนะคะมานั่งดูอยู่อีกห้องนึงนะคะหลายคนด้วยกันแหละเมื่อกี้ก็หยุดกินไม่ได้เลยค่ะพริ้วไหวเกินต้านแต่ตอนเนี้ยอิ่มมากๆเลยมีพลังแล้วแหละถ้าใครรู้สึกว่าคลิปยาวนานเกินไปนะคะก็ลองกดเร่งสปีดความเร็วได้นะคะลมหายใจข้าลมหายใจข้าลมห,หายใจอาลมหายใจอ,อา morning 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 good morning good morning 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 ับพี่เัีฮับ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 ึับฮับฮับ ก็ออพอมเลทาั้งหมดมดันจะเป็นนนอย่าางี้้ถจบแล้วค่ะก็รอคุณลูกค้าฟังเสียงก่อนนะคะคุณลูกค้าฟังเรียบร้อยให้ผ่านแล้วค่ะได้เวลากลับบ้านได้แล้วออกมาถึงโอ้โหมืดพอดีเลยถึงบ้านอ้าวลฟ์สดต่อเกินต้าน